โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ID Level Ultra 40 ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์หรือว่า ID ตัวร้ายของน้องอ่านนั่นเองนะครับผมทุกคนแล้วในวันนี้ ผมก็จะมาทำการแจ้งเกิดให้กับ ID ของน้องเขานะ ด้วยการเปิดกาชาล่าไมกี้นะครับผมทุกคนผมต้องขอเกริ่น story ของคลิปนี้ก่อนเลยละกันนะ ก็คือน้องเขาเนี่ยนะได้ทำการใช้บริการเติมเงินแพ็คโคตรเกิดกับทางเพจ KORNSUS ของเรานะครับผมทุกคนแล้ววันนี้เนี่ยผมบังเอิญว่างพอดีนะ ผมก็เลยมาทำการอัดคลิปเปิดกาชาให้กับน้องเขานะก็คือมีคนเติมแพ็คนี้ไปเนี่ยหลายคนแล้วนะครับผมทุกคนตกประมาณ 20กว่าคนได้นะ ผมเนี่ยจดสถิติเอาไว้แล้วนะครับผมทุกคนก็คือแพ็คนี้เนี่ยถ้าเราใช้ ruby 4,520 ruby เนี่ย แล้วไม่ได้ไมกี้ในตู้กาชาเลยไม่ว่าจะเป็นตู้ buff หรือว่าตู้ไม่ buff เนี่ยผมจะยินดีเติม ruby ให้คุณแบบฟรีๆจำนวน 1,550 ruby นะครับผมทุกคนถ้าเกิดตีเป็นเงินเนี่ยตกประมาณ 2,790 กว่าบาทนะ เท่าที่ผมเนี่ยจำไม่ผิด ก็จากสถิติคนที่เติมแพ็คนี้ไป 20กว่าคนเนี่ยนะผมโดนไปทั้งหมด 12 คนนะครับผมทุกคนถ้าเกิดตีเป็นมูลค่าเงินเนี่ยนะตกประมาณ 25,000 up นะครับผมทุกคนก็ต้องสารภาพตามตรงเลยนะว่าแพ็คนี้ ผมยังเข้าเนื้ออยู่เยอะมากๆเลยนะครับผมทุกคนแต่ว่า challenge นี้ ผมได้ทำแล้วมันต้อง run ไปจนจบเดือนนะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมทุกคนว่าผมเนี่ยนะจะโดนเท่าไหร่นะ มีทั้งคนที่เขาเนี่ยนะเอาไปเปิดเองแล้วก็คนที่ส่งมาให้ผมเปิดด้วยนะครับผมทุกคนแต่ว่าในคลิปนี้ ผมจะทำการเปิดกาชาให้น้องอ่านนะครับผมทุกคนแต่ว่าในตอนนี้เรายังมี ruby เพียงแค่ 20 ruby เดี๋ยวผมขอไปทำการเติมเงินก่อนเลยละกันนะครับผมทุกคน แล้วในตอนนี้เราก็มี ruby 4,544 ruby เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนใจจริงเนี่ยนะผมอยากให้น้องเขาเนี่ยนะเอาไมกี้มาแทนแซลลี่หมากลุกเหลือเกิน เพราะว่าเราคงไม่เจอตัวบินทุกเกมหรอกแล้วถ้าได้ไมกี้มาเนี่ยทีมของน้องเขาเนี่ยนะขาด Ranger ตัว reset skill อยู่นะครับผมทุกคนถ้าเกิดได้ไมกี้มาคือแม่งโคตรตอบโจทย์ทีมเขาแม่ง OP เลยนะครับผมทุกคนแล้วในวันนี้ ไอ้กอนมันก็จะมาทำการแจ้งเกิดให้กับเขาด้วยสี 4,500 ruby บวก 2 กล่องการันตี ถ้าไม่ได้ผมจะต้องเติม ruby กับน้องเขา 1,550 ruby แล้วกดลุยต่อนะครับผมทุกคนผมบอกเลยว่าแพ็คนี้ ถ้าใครเติมแล้วยังไม่เกิดก็คือไม่เกิดนั่นแหละ คือมันเกลือจริงนะผมทุกคนสำหรับคนระบูรอบนี้ แพ็คนี้ก็เลยมีคนสนใจค่อนข้างเยอะมากนะ แล้วผมก็จะไม่ทำให้ทางบ้านต้องผิดหวัง เปิด โอ้โหรอบซ้อมนะครับผมทุกคนรอบแรกพี่โก้ลิมซ่า ไอแดน อูนาวิกโยธิน อูแซลลี่ดาลูมานะครับผมทุกคนโอ้โหไอบ๊อบในตำนาน ก็ตามสูตรนะ ถ้าเกิด Ranger มาโทนนี้เมื่อไหร่ คุณรู้ไว้ได้เลยนะครับผมทุกคนว่าวงการกำลังจ้องจะเล่นงานคุณอยู่ บอกเลยนะครับผมทุกคนเราก็จะทำการเปิดกาชาต่อเลยละกันนะเรายังเหลืออีก 4,200 ruby มันชิลเกินนะครับผมทุกคนเปิด เปิด เปิด เอ้ย ได้อยู่นะครับผมทุกคน ก็ได้ Ranger หน้าตู้มาแล้ว1ตัวอู้2ตัว ก็ในตอนนี้เราได้ Ranger หน้าตู้มา2ตัวแล้วนะครับผมทุกคนผมว่าไมกี้เนี่ยน่าจะใกล้มาอยู่ในมือของเราแล้วแหละเดี๋ยวผมก็ขอทำการลุยต่อเลยละกันนะครับผมทุกคนเปิด เปิด อุ้ยอลิเชเตอร์ว่ะ โหบริการสมชายแกะเจ้าสำราญอุ้ยควีนหมากลุกอุ้ยโมซาร์ทราชินีอลิส ก็900 ruby คือโดนไปเป็นที่เรียบร้อยเลยนะแต่ก็ได้อลิสกับเชสเตอร์มานะคือผมเนี่ยนะอยากจะแนะนำน้องอ่านนะครับผมทุกคนก็คือถ้าเขาได้ตัวบินตัวนี้ไปแล้วผมแนะนำนะให้ปั้นไปแทนไอตัวแซลลี่หมากลุกเนี่ยน่าจะดีเลยใช้ตัวบินทีเดียว2ตัวผมบอกเลยบึ้มบ้านกระจุยกระจายแล้วในตอนนี้เหลือ 3,600 ruby เราก็ยังมีความหวังอยู่นะครับผมทุกคนไปกันต่อเปิด เบะโอ้โหเจมนักเวท โอ้โห งานหยาบแล้วนะครับผมทุกคนผมเริ่มได้กลิ่นตุตุของการเสียเงินเกิดขึ้นแล้วนะในคลิปนี้คือมันเกลือมากๆแต่ว่า ruby เรายังเหลืออีก 3,000 กว่า ruby ไงมันยังทำให้ผมเนี่ยพอมีความหวังถ้าชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นให้สุดบายแมลงวันกำลังจะตายนะครับผมทุกคนผมขอไปให้กันต่อเลยละกันนะอาบาวพเนจรรถเข็นเดนิสตัวตลก ก็ตัวตลกนะในตอนนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อย OP เท่าไหร่นะครับผมทุกคนเพราะว่าใน patch นี้ Ranger แต่ละตัวตีโคตรแรงแล้วธาตุไม้ทำมาเกมเหมือนแบบมันนี่มัน LINE Rangers X ธาตุไม้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมทุกคนแต่ทำธาตุไม้มาเก่งมากเลยนะในช่วงนี้เดี๋ยวเราก็จะต้องทำการลุยต่อแล้วนะครับผมทุกคนตอนนี้เหลืออีก 3,000 กับอีก44 ruby เท่านั้นนะ ไป โอ้โหฮันกาลาสีเรือว่ะอลิสกับเชสเตอร์อีกแล้วนะครับผมทุกคนไซมอนนักบูแมวกวักแกะเจ้าสำราญเอ็ดเวิร์ดโอ้โหหนักเลยนะครับผมทุกคนสำหรับการเปิดกาชาในรอบนี้นะ แล้วในตอนนี้เราก็เหลือ 2,700 ruby เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนก็คือถ้าผมเปิดกาชาอีกแค่ครั้งเดียวเนี่ยผมก็จะได้กล่องการันตีแล้วนะถ้าเกิดเราสามารถเปิดได้ไมกี้ในกล่องการันตีเนี่ยมันจะช่วย save ruby ใน ID ของน้องเขาได้ถึง 2,400 ruby เลยนะครับผมทุกคนไปไมกี้มาหน่อยเพื่อนมาหน่อยคือตอนนี้เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครเป็นแบบผมบ้างนะผมมีความรู้สึกว่าเกมปรับ rate drop ไมกี้ได้ต่ำมากเลยนะครับผมทุกคนคือผมเปิดให้ ID ไปหลาย ID มากอะแบบเกลือจัดๆเลยแต่ว่าเราก็ยังมีความหวังอยู่มันอยู่ในกล่องนี้แน่ๆอยู่ที่ว่ามันจะมาในรอบนี้หรือเปล่านะครับผมทุกคนผมหวังให้มันมาในรอบนี้ก็รอกล่องกระโดดหน่อยนะครับผมทุกคนถ้าเกิดกล่องกระโดดอีก3ครั้งเนี่ยผมจะทำการกดแล้วนะ1 2 3ไปปุ๊บปุ้ง ก็แค่นั้นแหละ เติมเงินแพ็คโคตรเกิดให้ก่อนเปิดไม่เกิดได้ไง ก็สำเร็จภารกิจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนในตอนนี้เราได้ไมกี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนโอ้โหบอกเลยโคตรหล่อเท่ก็คือเสียไปแค่ 2,100 ruby เท่านั้นนะครับผมทุกคนเหลือ 2,400 ruby เก็บเอาไว้collabo รอบหน้ามันก็ยังไม่บูดเลยนะครับผมทุกคนก็เมื่อกี้นี้ผมเพิ่งจะพูดเรื่อง ruby มันไม่บูดไปนะครับผมทุกคนแต่ว่าน้องเขาเนี่ยนะได้ทำการทักแชทมาหาผมอีกครั้งแล้วก็บอกว่าให้ผมเนี่ยนะลุยตู้เกียร์ไปเลยนะครับผมทุกคนแต่ว่าในตอนนี้เหลือทั้งหมด 1,800 ruby แล้วเดี๋ยวผมก็ขอทำการใส่ตู้เกียร์กับน้องเขาต่อเลยละกันนะครับผมทุกคนผมหวังว่าเกียร์8ดาวเนี่ยนะจะหลุดมาสักชิ้น2ชิ้นนี่ถือว่าโคตรเป็นกำไรเลยนะในคลิปนี้โอเคคือผมเนี่ยนะทำการเปิดกาชาไปที่ตู้ buff เกียร์ชิ้นนี้นะครับผมทุกคนเพราะว่าถ้าเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยใส่ธาตุไฟเนี่ยนะมันจะได้พลังโจมตีรวม 444% นะครับผมทุกคนแล้วก็ให้เกียร์โจมตีโดนแน่นอนของทักษะ 24% เกียร์ชิ้นนี้เนี่ยนะมันเป็นเกียร์ที่ผมแนะนำให้สำหรับคนที่ใน ID ยังไม่มีเกียร์โจมตีโดนแน่นอนเนี่ยผมแนะนำให้เปิดเก็บเอาไว้นะครับผมทุกคนเพราะว่ามันเป็นเกียร์ที่จะอัพราคา ID คุณแล้วก็ทำให้ ID ของคุณเนี่ยนะโหดขึ้นแบบทันตาเห็นแน่นอนโอเคเหลือ 1,600 ruby หรือว่าการเปิด 8 ครั้งเปิด เอาหน่อยเพื่อนมาหน่อยเกียร์8ดาวก็คือผลประกอบการของเกียร์ของใครหลายคนนะอันนี้ย้ำนะว่าใครหลายคนคือค่อนข้างที่จะเกลือมากๆนะหลายคน 3,000 ruby ได้แค่เกียร์7ดาวก็มีนะครับผมทุกคนหลายคน200 ruby แม่งได้รับเกียร์8ดาว2อันพวกนั้นเนี่ยผมอยากจะหวดให้หน้าสไลด์กับดินเลยนะครับผมทุกคนข้อหาอิจฉาและก็ดวงดีเกินไปแต่ว่าผมขอเป็นผู้โชคดีคนนั้นบ้างได้ไหมคือมันดวงดีเกินนะครับผมทุกคนจนผมเนี่ยรู้สึกอิจฉาและทางบ้านหลายคนเนี่ยก็คงจะอิจฉานะผมเห็นนะผมทุกคนหลายคนเนี่ยนะก็เปิดกาชาได้ของดีๆแล้วก็อย่าลืมมาอวดกันในกลุ่มก่อนสุดนะครับผมทุกคนในตอนนี้เนี่ย มีสมาชิกมากกว่า 100,000 คนแล้วนะสำหรับทางด้านกลุ่ม Facebook ของช่องกอนซุดของเรานะครับผมทุกคนก็สำหรับใครที่อยากจะซื้อหรือว่าอยากจะขาย ID หรือว่าสำหรับใครที่อยากจะเติมเงินในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากทุกแพ็คในตอนนี้เนี่ยทางเพจกอนซุดของผมคนติดตามก็ใกล้จะครบ 100,000 คนแล้วนะครับผมทุกคนคือถ้าคนติดตามครบ 100,000 คนเนี่ย ผมจะแจกของรางวัลมากมายเลยนะครับผมทุกคนเพราะว่าผมจะต้องตอบแทนลูกค้าผมและก็ FC ช่องกรซุดอยู่แล้วนะที่คอยสนับสนุนกันตลอดมานะแต่ผมเนี่ยนะกำลังคิดของรางวัลที่ดีและก็พรีเมียมเอาไว้อยู่นะครับผมทุกคนก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยถ้าไม่ได้กดติดตามผมบอกเลยว่าอาจจะพลาดของดีของเด็ดก็ได้นะครับผมทุกคนหลายคนเนี่ยก็คงจะรู้ดีนะว่าเพจกรซุดของเราเนี่ยนะเน้นความแฟร์และก็ความคุ้มค่าซะส่วนมากนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ top comment ละกันนะก็การเปิดแฮนด์นี้แล้วได้รับเกียร์7ดาวมาเสริมอีก1อันนะครับผมทุกคนแล้วเราก็ยังเหลือ ruby อีก800 ruby ผมขอทำการใส่หมดก๊อกเลยละกันเปิด เปิด เอาหน่อยมาหน่อยเกียร์หน้าตู้ไม่มาเลยอย่าให้เหงาขอร้อง ก็เหลือ600 ruby แล้วรู้ว่าการเปิดกาชา3ครั้งสุดท้ายผมขอ run ได้เกียร์8ดาวอันเดียวคือจบเลยคลิปนี้กำไรโคตรนะครับผมทุกคนถ้าได้เกียร์8ดาวนะแต่ถ้าไม่ได้ก็ยังถือว่าเราก็ได้กำไรเกียร์มานะแต่ว่ามันอาจจะไม่เยอะมากเท่าที่ควรนะครับผมทุกคนแค่นั้นเองเปิด เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย โอ้โห ก็ได้เกียร์7ดาวมาเพิ่มอีก1อันนะเป็น2อันแล้วนะครับผมทุกคนแต่ว่าผลประกอบการผมยังมองว่ามันยังถือว่าย่ำแย่อยู่นะสำหรับทางด้านเกียร์นะแต่ว่า Ranger นี่คือโอเคแล้วนะครับผมทุกคนก็สำหรับการเปิดกาชาในคลิปนี้นะครับผมทุกคนผลประกอบการคือเราได้ไมกี้ตั้งแต่ 2,100 ruby แรกแล้ว ruby ที่เหลือเนี่ยนะก็ได้รับเกียร์7ดาวมาเพียงแค่2อันเท่านั้นนะตอนแรกว่าจะเกิดแบบสวยๆแล้วเหลือ ruby ไว้ 2,400 ruby ไว้หวด collabo รอบหน้าแล้วแต่ว่ามาเปิดเกียร์เสริมทีมก็ได้รับเกียร์7ดาวมา2อันนะผมทุกคนผมถือว่าไม่แย่มากเท่าที่ควรนะแต่ก็ไม่ได้ดีเกินคาดนะครับผมทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับเกียร์ของ ID น้องเขาเนี่ยก็สะสมต่อไปเรื่อยๆนะผมมองว่า ID เขาเนี่ยนะในอนาคตไปได้ไกลแน่นอนก็สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามช่อง KORNSUS ของเราด้วยนะครับผมทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจกับผมอย่างมากนะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมทุกคน